แม่กำลังแกะถุง
ฉีกให้หน่อย
โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่แกะให้นะ อ่ะแม่ถือให้แม่เดี๋ยวแม่จะแกะ
ฉีกดีกว่า
แม่กดไว้แล้วนะถ่ายแล้วนะ เสร็จแล้วแม่ อ่ะ ไหนให้ไปยังมีปลาหรือเปล่าแม่ ไม่มีปลาเหรอ
ไม่นู่น มาแล้วมาแล้ว ตรงนั้นก็มี นั่ง
เรียกปลามา มาแล้วปลา ปลาน้อยเนาะแม่ อุ้ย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 มันไม่ได้แม่ต้องเล็กกว่านี้ แม่ต้องชิ้นเล็กกว่านี้
แย่งไปแล้ว
ชิ้นใหญ่เกินแม่ชิ้นเล็กๆหน่อย
โอ๊ย
มีปลาตะเพียนด้วยนะ
ไม่ใช่แม่ น้ำแรงเกิน มันเคยมีตัวสีแดงด้วยแม่
แม่เอาใกล้ๆตรงนี้จะได้เห็น ชิ้นเล็กๆหน่อย
เดี๋ยวมันก็กัดกัน
เอาชิ้นเล็กกว่านี้อีกครึ่งหนึ่งของอันนั้นน่ะนั่นแหละ
ไปแล้ว เปื่อยแล้วแต่มันกินได้แล้ว ปลาตะเพียนตัวใหญ่มากเลย เต่า
เมฆเต่ามาเร็วเอาป้อนเต่าเร็ว ชิ้นเล็กๆสิเมฆ